สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็จะหยิบยกข่าวสารสาระที่น่าสนใจมาไล่เลียงเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับประเด็นนะครับ ใน ไลน์นี้นะครับก็จะพูดคุยประเด็นเรื่อง มติครม.เมื่อวันที่ 18 ที่ผ่านมาครับ เห็นชอบครับ ให้กระทรวงมหาดไทยครับดำเนินการแก้ไข กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ที่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เป็นการส่งเสริม การลงทุนครับ หลักๆก็คือกฎหมายเกี่ยวกับเรียกว่าการ ใช้สิทธิ์การใช้ประโยชน์จากที่ดินที่ดอนให้มันออกดอกออกผลนะครับก็ว่ากันไปแล้วครับ รายละเอียดที่มาที่ไปก็สืบเนื่องจากการประชุมมติครม.นั่นแหละครับ สวัสดีทุกคนครับที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังนะครับ รับชมรับฟังจากแห่งหนตำบลไหนกันบ้างเอ่ยครับ เสียงชัดเจนกันไหมนะครับขออนุญาตสาวเช็คนิดหนึ่งครับเสียงชัดไหมครับถ้าชัดพิมพ์1เข้ามาให้หน่อยครับชัดพิมพ์1ไม่ชัดพิมพ์2แล้วกันครับก็ ก่อนไลฟ์ก็ขออนุญาตบอกกล่าวเราแจ้งช่องทางการติดตามครับ ตัวนี้เป็นการลองไลฟ์ใน TikTok ครับนานๆจะมาไลฟ์ใน TikTok ทีครับ โอเคนะครับ ก็ไปที่สืบเนื่องจากประเด็นเสียงชัดไหมครับนะครับ ชัดไหมเอ่ยชัดไม่ชัดยังไงบอกกล่าวเราแจ้งกันเข้ามาได้นะครับ โอเคครับจะพูดไปเรื่อยๆแล้วกันถ้าไม่ได้ยินก็ทักทายกันเข้ามาแล้วกันนะครับ ประเด็นมันมีอยู่ว่า สำหรับข้อสั่งการเนี้ย เป็นข้อสั่งการกรณีที่ มีการประชุมครม.นะครับโดย นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกนะครับซึ่ง รักษาราชการแทนนายกนะครับเป็นประธานที่ประชุมครม.นะครับมีข้อสั่งการและก็ที่ประชุมมีมติเห็นชอบกับข้อสั่งการดังกล่าวด้วยในการประชุมครม.นะครับ รายละเอียดนะครับรายละเอียดเขาบอกว่าเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะแล้วก็เป็นการส่งเสริมการลงทุนครับกฎหมายนี้เป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมการลงทุนนะครับก็คือให้กระทรวงมหาดไทยเนี่ย ไปพิจารณานะครับ ไปตรวจสอบกฎหมายในประเด็นเหล่านี้ให้หน่อยครับประเด็นแรกครับข้อสั่งการแรก พิจารณาทบทวนกำหนดระยะเวลาของทรัพย์อิงสิทธิ์ตามพรบทรัพย์อิงสิทธิ์ครับโดยกำหนดให้ทรัพย์อิงสิทธิ์มีกำหนดเวลาได้ไม่เกิน99ปี ตัวนี้เป็นโจทย์นะเรียกว่าโจทย์สั่งนะครับ <laughs> ตั้งโจทย์มานะครับครม.ตั้งโจทย์ให้มหาดไทยซึ่งแน่นอนกฎหมายนี้อยู่ในการดูแลของกรมที่ดินครับพรบทรัพย์อิงสิทธิ์พรบทรัพย์อิงสิทธิ์เนี่ย คืออะไรยังไงเดี๋ยวมาไล่เรียงกันครับก็ใช้มารวมๆ5ปีแล้วครับสำหรับพรบเนี่ยทรัพย์อิงสิทธิ์ ตั้งแต่ปี62นะ ไปปลายปี62แล้วก็ประเด็นที่2ครับการพิจารณาทบทวนหลักเกณฑ์และกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการให้สิทธิ์คนต่างด้าวครับสามารถถือครองกรรมสิทธิ์ในห้องชุดจากเดิม49 ร้อยละ49เป็นไม่เกินร้อยละ75ครับโดยอาจกำหนดเงื่อนไขที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการของนิติบุคคลอาคารชุดเช่นการจำกัด การจำกัดสิทธิการออกเสียง และนิติบุคคลต่างด้าวที่เข้ามาถือกรรมสิทธิ์ในภายหลังที่เกินร้อยละ49เนี่ยก็พูดง่ายๆนะครับ เดี๋ยวจะมาสรุป2ประเด็นเนี้ย ไปที่ประเด็นแรกนะครับสวัสดีทุกคนที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังครับเสียงชัดไหมเอ่ยครับประเด็นแรก ทบทวน การทบทวนพรบทรัพย์อิงสิทธิ์ทรัพย์อิงสิทธิ์เอาแบบไม่ต้องแบบวิชาการเลยนะครับทรัพย์อิงสิทธิ์เนี่ยอารมณ์เหมือนเมียน้อยครับ <laughs> ทรัพย์อิงสิทธิ์เนี่ยกฎหมายทรัพย์อิงสิทธิ์อารมณ์เหมือนมี อารมณ์เหมือน เมียน้อยผัวน้อยความเป็น แบบเนี้ยอารมณ์มันจะประมาณเนี้ยทำได้ทุกอย่างครับ แต่ไม่ทั้งหมดทั้งมวล <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นครับมีสิทธิหน้าที่ความรับผิดเหมือนเจ้าของครับ ทรัพย์อิงสิทธิ์ก็คือการเอาทรัพย์ นั้นเนี่ยไปหาประโยชน์ไปใช้ประโยชน์ให้บุคคลอื่นไปใช้ประโยชน์นะครับ ก็มีอะไรบ้างที่ทรัพย์อิงสิทธิ์นำไปใช้ประโยชน์ได้ที่ดินมีโฉนดที่ดินมีสิ่งปลูกสร้างอาคารชุด ตามกฎหมายอาคารชุดแน่นอนว่าเรื่องที่ต้องมีการปรับแก้ตามข้อสั่งการของครม.ที่กรมที่ดินต้องรับไม้ต่อ ซึ่งมท.1ครับคุณอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยไปให้สัมภาษณ์แล้วนะว่า บางส่วนเนี่ยเขาก็มีการเตรียมการไว้ <laughs> พี่แก้วว่าภาพชัดโอเคพี่แก้วนะครับ บางส่วนเขาก็มีการ เตรียมการตามพรบประเมินผลสัมฤทธิ์ กฎหมายต่างๆอยู่แล้วแหละนะไม่สำหรับเรื่องพวกกฎหมายต่างๆที่มันอาจจะไม่ทันบริบทของบ้านของเมืองนะตัวนี้ผมพยายามใช้คำบ้านๆหน่อย ก็ พูดตรงๆก็คือกฎหมายไหนที่มันล้าหลังไม่ทันสมัยเนี่ยเขาก็มีกฎหมายควบคุมดูแลนะ ถ้าจำไม่ผิดมันชื่อว่าชื่อมันค่อนข้างยาวเรียกว่าพรบประเมินประสิทธิภาพเนี่ย นะครับกฎหมายนั่นแหละนะครับ ตรวจสอบปรับปรุงแก้ไขทุกๆ5ปีนะมันมีกฎหมายนี้อยู่แล้วซึ่งพวกพรบอาคารชุดพรบควบคุมอาคารกฎหมายอาคารชุดควบคุมอาคารหรือกฎหมายต่างๆเขาก็จะมีการปรับแก้ อยู่แล้วอย่าง ทรัพย์อิงสิทธิ์เนี่ยก็ใช้มาร่วมๆ ประมาณ62 6ตัวนี้67ก็ประมาณ5ปีกว่าแล้วนะเพราะ แต่ทรัพย์อิงสิทธิ์เนี่ยใช้ประมาณ ปลายปีนะปลายปี67นะสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ โอเคสวัสดีนะครับ พี่อะไรเนาะสวัสดีพอดีมันไม่ขึ้นชื่อครับ <laughs> มันไม่ขึ้นชื่อแล้วผมมองไม่เห็นนะครับซึ่งทางฝากฝั่งคุณอนุทินก็บอกว่าเมื่อกี้ผมอธิบายฝากฝั่งของส่วนราชการก็คือเขามีการปรับแก้กฎหมายพวกนี้อยู่ตลอดนะครับถ้าครบ5ปีมันมีกฎหมายบังคับแก้อยู่แล้วถ้ามันล้าหลังไม่ทันสมัยตัวนี้พูดอีกทีแล้วก็ในส่วนของ เจ้ากระทรวงมท.1เนี่ยก็รับไม้ต่อมาก็บอกว่ามันไม่ได้เป็นการเอื้อประโยชน์หรืออะไรให้ใครหรอกเขาบอกว่ามันเป็นการส่งเสริมการลงทุนและการ ทำเนี้ยมันไม่ใช่ครั้งแรก <laughs> มันมีกฎหมายเดิมอยู่แล้วแหละ ซึ่งมันจะมีกฎหมายเดิมอย่างไรเนี่ยก็จะมาพูดคุยกัน นะครับซึ่งเดี๋ยวขออนุญาตไปโค้ดคำพูดของคุณอนุทินหน่อยนะครับ ขออนุญาต โค้ดคำพูดของคุณอนุทินหน่อย เพื่อไม่ให้ขาดตกบกพร่องนะ แป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้เจ้ากระทรวงมท.1นะขออนุญาตโค้ดคำพูดเลยนะครับ พรบอาคารชุดนะครับ สวัสดีทุกคนครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็ในส่วนของ เจ้ากระทรวงครับคุณอนุทินชาญวีรกุลครับมท.1แน่นอนว่ากระทรวงมหาดไทยเนี่ย ก็ กรมที่ดินอยู่ภายใต้กระทรวงมหาดไทยก็แน่นอนรับไม้ต่อไปครับสำหรับประเด็นนี้ก็คือสาระสำคัญเนี่ย คุณอนุทินก็บอกว่าการถือครองทรัพย์อิงสิทธิ์เนี่ยเพิ่มจาก50ปีเป็น99ปีจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนเดิมครับเนื่องจากพรบเดิมเช่าได้50ปีขยายได้อีก50ปีนะครับเมื่อเราเป็น50ปีแล้วก็ขยายเป็น99ปีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการมันอารมณ์คุณอนุทินให้สัมภาษณ์ก็คือว่ามันมีกฎหมายเดิมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องทำให้มีความยั่งยืนและ มั่นใจนะให้นักลงทุนมั่นใจแล้วก็มีความกล้านะมีความคุ้มค่าในการลงทุนเขาว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของอาคารชุดนะครับเขาบอกว่าการถือครองอาคารชุดเพิ่มจากร้อยละ49เนี่ยเป็น75เนี่ยร้อยละ75เนี่ย ก็เกินไปเยอะเหมือนกันครับเกินกึ่งหนึ่งแล้ว นะครับ แต่การถือครองที่ดินเกินกว่าร้อยละ49ขึ้นไปเนี่ยไม่สามารถโหวตได้ พูดง่ายๆครับไม่สามารถมีปากมีเสียงได้อะไรอย่างนั้นเขาจะเขียนกำกับไว้นะครับ แต่การโหวตสิทธิ์อะไรยังเป็นของคนไทยอยู่ชาวต่างชาติจะถือครองได้แต่ไม่ ห้ามมีปากเสียง <laughs> ในทางปฏิบัติในความเป็นจริงจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ครับตัวนี้คุณอนุทินให้สัมภาษณ์มา แต่สิ่งที่จะได้เขาบอกว่าคือการขายอาคารชุดได้มากขึ้น ว่าอย่างนั้นเป็นกฎหมายเป็นประเด็นที่ส่งเสริมการลงทุนเพิ่มความมั่นใจมั่นอกมั่นใจให้นักลงทุนทั้งหลายนะครับที่เป็นต่างชาติคุณนะเพิ่มกำลังซื้อว่าอย่างนั้นในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ทีนี้เรามาดูกันครับ ประเด็นแรกเนี่ย รัฐมนตรีเจ้ากระทรวงเนี่ยนะครับรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงเนี่ยน่าจะเข้าใจอะไรผิดสักอย่างนะครับ ตามกฎหมายทรัพย์ ขออนุญาตโค้ดคำพูดอีกทีครับ คุณอนุทินชาญวีรกูลมท.1ครับ บอกว่า ทรัพย์อิงสิทธิ์กฎหมายทรัพย์อิงสิทธิ์เนี่ยมีอยู่แล้วเดิมนะครับเริ่มจาก50เป็น50ไม่เกินหมายถึงว่าระยะเวลาการเช่า50เป็น50นะไม่เกินก็คือส่วนหลังก็คือการขยายอะไร นะขยายได้ไม่เกิน50ปีแต่จริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่มท.1พูดมันไม่น่าจะใช่กฎหมายทรัพย์อิงสิทธิ์ครับ กฎหมายทรัพย์อิงสิทธิ์ เมื่อกี้ผมจั่วหัวบอกกล่าวเล่าแจ้งไปแล้วว่ามันเหมือนอารมณ์เหมือนผัวน้อยเมียน้อยครับทำได้ทุกอย่างเป็นได้ทุกอย่างครับ แต่ไม่ได้ทั้งหมดทั้งมวลครับ นะครับสิทธิหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆโอนมาหมดแล้วครับ นะครับโอนมาทั้งหมดนะครับ เขาเรียกว่าผู้ทรง ผู้ทรงทรัพย์อิงสิทธิ์ทรัพย์อิงสิทธิ์ก็คือการนำทรัพย์สินของเราออกไปหาประโยชน์นะครับออกไปใช้ประโยชน์ให้คนอื่นใช้ประโยชน์กรอบระยะเวลาทรัพย์อิงสิทธิ์มีได้ไม่เกิน การจดทรัพย์อิงสิทธิ์เป็นสิทธิ์ที่ได้มาโดยการจดทะเบียนเป็นทรัพยสิทธิ์ชนิดหนึ่งและก็ชนิดใหม่ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา1298นะครับ เป็นทรัพยสิทธิ์ตัวใหม่ด้วยครับหลายคน นักกฎหมายสมัยก่อนๆอาจจะไม่ใช่หลังๆเนี่ยบางทีครูบาอาจารย์ยังสอนไม่ทันครับตอนนี้1298มีทรัพย์อิงสิทธิ์ด้วยนะครับ นะเป็นทรัพยสิทธิ์นะตาม1298ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เพราะฉะนั้นมันเป็นสิทธิ์ที่ได้มาโดยการจดทะเบียนนะครับ ระยะเวลาของทรัพย์อิงสิทธิ์เนี่ยนะครับ กฎหมายกำหนดไว้นะครับไม่เกิน30ปีนะครับกฎหมายกำหนดไว้ว่าไม่เกิน30ปีครับระยะเวลาทรัพย์อิงสิทธิ์ การใช้ประโยชน์จากทรัพย์อิงสิทธิ์นะครับไม่เกิน30ปี นั้นที่มท.1 เจ้ากระทรวงให้สัมภาษณ์เนี่ย มันไม่ใช่กฎหมายทรัพย์อิงสิทธิ์ครับ <laughs> ฝากบอกคนใกล้ตัวท่านด้วยนะครับจริงๆเนี่ยมีสสของ ฝักฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยนะครับก็ติดตามอยู่หลายคนเหมือนกันนะครับ <laughs> ฝากกระซิบข้างหูหรือฝากกระซิบทีมงานท่านด้วยครับ โค้ดคำพูดที่ท่านให้สัมภาษณ์สื่อหมายถึงมท.1ให้สัมภาษณ์สื่อนั้นน่ะ ตัวนั้นมันไม่ใช่กฎหมายทรัพย์อิงสิทธิ์ทรัพย์อิงสิทธิ์มีกรอบระยะเวลาการใช้ประโยชน์ได้ไม่เกิน30ปีกฎหมายเขียนอย่างนั้นตามกฎหมายทรัพย์อิงสิทธิ์แต่ที่ท่านให้สัมภาษณ์เนี่ย ไม่ใช่กฎหมายทรัพย์อิงสิทธิ์แต่เป็นกฎหมายเช่าอสังหาริมทรัพย์เพื่อพาณิชยกรรมและอุตสาหกรรมครับ ถูกไหมเอ่ยผมพูดถูกไหม <laughs> ชื่อกฎหมายน่าจะถูกเช่าอสังหาริมทรัพย์เพื่อพาณิชยกรรมและอุตสาหกรรม นะครับ จริงๆนะ ถามว่าไม่ต้องมีทรัพย์อิงสิทธิ์ได้ไหมนะครับกฎหมายทรัพย์อิงสิทธิ์ นะครับเราจะได้รู้หรือถกเถียงประเด็นเรื่องทรัพย์อิงสิทธิ์หรือคำว่าทรัพย์อิงสิทธิ์จะ มาเข้าหูมากรอกหูเราเริ่มเยอะขึ้น หลังจากมีประเด็นนี้แหละครับ <laughs> หลังจากมีประเด็นที่ครม.สั่งการให้มหาดไทยไปปรับแก้การถือครองที่ดินเนี่ยแหละให้ต่างชาติต่างด้าวถือครองที่ดิน นาน99 ปีนี่แหละประเด็นนี้มันมีมาทุกรัฐบาลนั่นแหละ และการมาทุกครั้งก็มีเอฟเฟกต์มีการความคิดเห็นต่างๆนานานะครับ108,900นะครับที่ไปที่มาของทรัพย์อิงสิทธิ์นะครับที่ไปที่มาของทรัพย์อิงสิทธิ์เนี่ย แรกเริ่มเดิมทีมันมาจากเนี่ยครับกฎหมายเช่าอสังหาริมทรัพย์กฎหมายเช่าอสังหาริมทรัพย์เพื่อพาณิชยกรรมและอุตสาหกรรมมาจาก2ตัวนี้เช่าอสังหากับเช่าเพื่อพาณิชย์และอุตสาหกรรม แต่พวกเนี้ย มันมาอะไรครับ วิธีการได้มามันมาโดย สิทธิ์หรือหน้าที่ของบุคคล มันมาโดยความเป็นสัญญามันมีข้อจำกัดจำเขียนโน่นนี่นั่น มันเป็นสิทธิ์ตามสัญญาครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่า เพื่อให้การลงทุนเพื่อเป็นการส่งเสริมการลงทุนโน่นนี่นั่น ให้ต่างชาติมีความมั่นใจมีความเชื่อมั่นเป็นการส่งเสริมนโยบายการลงทุนในด้านอสังหาเพิ่มกำลังซื้อจากคนต่างชาติต่างด้าวนั่นแหละ เขาก็เลยมีการออกกฎหมายทรัพย์อิงสิทธิ์ขึ้นมานะครับ ทั้งที่แต่เดิมเนี่ยก็คือ เช่าอสังหาเนี่ย นะครับมันมีอยู่แล้วนะครับเช่าอสังหาเนี่ยมันมีอยู่แล้ว ก็คือเช่าอสังหาเนี่ยอสังหาตาม เรียกว่า ประมวลกฎหมายแพ่งและอสังหาเพื่อพาณิชย์และอุตสาหกรรมเนี่ยเขาบอกว่าการเช่าเนี่ย นะครับ เช่าได้ไม่เกิน50ปีนะครับ ขยายกันได้ต่อกันได้ไม่เกิน50ปีอีก <laughs> นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่ามันมีเหตุขัดข้องต่างๆนานาโน่นนี่นั่น นะครับเมื่อมีเหตุ ขัดข้องต่างๆเขาก็เลยมาออกกฎหมายทรัพย์อิงสิทธิ์เพราะมัน เขาบอกว่ามันดีกว่า แต่ในความเป็นจริงดีกว่าหรือไม่ไม่รู้นะ จริงๆเขาบอกว่ามันเพิ่มความมั่นใจและมันดีกว่านะครับเนื่องจากมันมีศักดิ์และสิทธิ์เหมือนเจ้ากรรมสิทธิ์นั่นแหละครับ ถ้าเรานำที่ดินมีโฉนดไปใช้ประโยชน์จากทรัพย์อิงสิทธิ์ไปให้คนอื่นใช้ประโยชน์จากทรัพย์อิงสิทธิ์ ถามว่ากรรมสิทธิ์ยังอยู่กับเราไหมกรรมสิทธิ์ยังอยู่กับเจ้าของที่ดินเดิมครับยังอยู่กับเรา นะกรรมสิทธิ์ไม่ได้ไปไหนครับ นะครับ แต่ผู้ทรงทรัพย์อิงสิทธิ์เขาเรียกว่าเจ้ากรรมสิทธิ์น้อย อารมณ์เหมือนผัวน้อยเมียน้อยทำแทน มีสิทธิ์เหมือนกันแต่ทำไม่ได้ทั้งหมด สิทธิ์ที่ผู้ทรงทรัพย์อิงสิทธิ์ทำไม่ได้ก็คือ การติดตามเอาคืน จากบุคคลที่ไม่มีสิทธิ์ยึดถือไว้ผู้ทรงทรัพย์อิงสิทธิ์ มีสิทธิ์เพียงแค่บอกกล่าวเล่าแจ้งให้เจ้าของที่ดินมีโฉนดเดิม นั่นแหละครับ บอกว่ามันมีคนไปเอาที่ดินที่เรามานะ ตัวเนี้ยบอกเจ้าของที่ดินเดิมเขาไปใช้สิทธิ์ติดตามเอาคืน เพราะสิทธิ์นี้ ผู้ทรง ทรัพย์อิงสิทธิ์ไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ที่กระทำได้เขาถึงเรียกว่า ผู้ทรงทรัพย์อิงสิทธิ์ก็คือเป็นเจ้ากรรมสิทธิ์น้อยน้อยน้อย <laughs> นั่นแหละครับ อารมณ์ประมาณนั้น ตัวนี้คือที่ไปที่มาก็ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเป็นประการใดครับติชมได้ตามอัธยาศัยและแสดงความคิดเห็นได้ภายใต้บทบัญญัติของกฎหมายแล้วกันครับ ก็ความเห็นทุกท่านก็มีประโยชน์ทั้งนั้นแหละครับเอาเป็นว่าติชม เกี่ยวกับประเด็นเรื่องนี้ได้นะครับภายใต้ความเห็นของเราที่ไม่กระทบสิทธิ์ของบุคคลอื่นแล้วกันสวัสดีครับ